ผมกับผมนะ Shorty Bluejova กับ ZONE NOVA เกมมือถือแนว RPG จัดทีมตะลุยด่าน สี่ คนจากค่ายดัง Erolabs ส่วนสาวๆของเกมนี้ครับ วาดมาในสไตล์อนิเมะเลยครับ ดูดีแล้วก็เซ็กซี่มากๆ โดยเฉพาะ costume นี่นะ ขอบอกเลยว่าอื้อหือคือลือสุดๆครับ ส่วนการต่อสู้เนี่ยจะกลายเป็นสาวตัวเล็กน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับหัวโตมากเลยครับ จะเรียกว่า เอส ดี ก็น่าจะได้ละมั้ง โอเคเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันละกันครับสำหรับการต่อสู้จะอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะนี่นี่นี่เข้ามาแล้วดูด้านซ้ายล่างก่อนเลยครับ
崇高のため、ダイヤは常にあなたと肩を並べて戦います。
อันนี้คือรางวัล idle นั่นเองครับ ตัวเกมจะมีการเก็บให้เราถ้าจะไม่ผิดสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อย่าลืมมากดรับด้วย ส่วนการเร่งความเร็วรับทรัพยากรก็มีนะครับ ก็คือที่ลูกศรชี้ขึ้นนั่นเองนะครับผมวันหนึ่งมันจะฟรีครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดกดอีกเนี่ยก็จะเสียเงินครับในส่วนของการต่อสู้นะครับ เราสามารถเลือกตัวที่จะเล่นได้ด้วยนะ ดูด้านซ้ายบนเห็นไหมสมมติผมจะเปลี่ยนมาเล่นน้องมือปืนนะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ และสังเกตอะไรไหมเกมนี้เราเดินได้ด้วยนะ เมื่อกี้น่าจะเห็นมันมีวงเวทอยู่ใช่ไหมครับ เราสามารถเดินหลบได้ ถ้าตัวที่เราไม่ได้บังคับอ่ะ เราไม่ต้องกดเองครับ เดี๋ยวพวกบอทมันจะหลบให้ แต่ถ้าตัวไหนที่เราบังคับเราต้องเดินเองนะ ส่วนเรื่องของ skill ครับก็จะมีคำสั่ง auto ให้เพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ แต่ว่ามันจะมีบางตัวละครนะครับที่สามารถใช้ skill เพื่อที่จะขัดการโจมตีของบอสได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกไม่เป็นไรมาเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวเกมก็สอนเลยครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราเปิด auto ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดตัวละครของเราเก่งมากพอเราผ่านได้อยู่แล้วครับ ยืนชนไปได้เลยครับ ส่วน dungeon อื่นๆจะอยู่ด้านขวาล่างเช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เปิดช่วงแรกนะ มันจะเป็นพวก dungeon ฟาร์มทรัพยากรรายวันอะไรงี้นะครับ แล้วก็เป็นของอัปเกรดตัวละครซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ แต่ผมแอบเห็นอันนึง ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นระบบ arena นะครับผมต้องผ่านด่าน สิบสองขีดสาม ก่อนก็เล่นอีกค่อนข้างไกลเลยครับผม ส่วนเรื่องของการจัดทีมนะครับ ให้กดปุ่มนี้นะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เกมนี้เราจัดได้แค่ สี่ ตัวละครเท่านั้นนะครับ เวลาจะเปลี่ยนก็แค่แตะนะครับ แล้วก็แตะคนเดิมออกไปก่อน อย่างเช่นผมไม่ใช้คนนี้แหละ ผมจะใช้อีกคนนึงอะไรเงี้ย ก็แตะแตะแตะแทนกันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็มาทำการสลับตำแหน่งนิดนึงครับ เพราะว่าเกมนี้ตัวละครเขาจะโจมตีเราตามตำแหน่งเลย คือคนนี้โดนก่อนเลยเบอร์หนึ่งนะครับ คนนี้ก็ สอง สาม สี่ อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็การจัดเนี่ยต้องดูสายของตัวละครกับธาตุตัวละครนิดนึงนะสำหรับสายเกมนี้ก็มีเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแท้งนะครับ อันนี้คือจะเป็น warrior นะครับ สู้ก็ได้ป้องกันก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ป้องกันจะสู้แท้งไม่ได้เนาะ แท้งจะป้องกันเยอะสุด ส่วนนี้คือจะเป็น ดี พี เอส นะครับ ก็คือโจมตีแรงเนาะ ส่วนอันนี้เป็นพวกเบรกเกอร์ ถ้าผมเปิด Google Translate มาไม่ผิดนะ อันนี้เขาบอกว่าจะเอาไว้ทำลายเกราะของบอสได้อะไรได้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือจะเป็นสายสนับสนุน อันนี้ก็คือจะเป็นสาย debuff นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นสาย heal ส่วนธาตุอะไรแพ้ธาตุอะไรผมหาไม่เจอครับ แต่ว่าผมเจอตรงนี้ครับนี่นี่ที่เป็นรูปหัวกะโหลกครับเขาจะมีบอกว่าเราควรที่จะใช้ธาตุอะไรในการต่อสู้ในด่านนี้ และอีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้มีโบนัสการจัดทีมด้วยนะ ให้เราไปเช็คได้ที่ด้านซ้ายบนครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าคนไหนได้รับ buff โบนัสบ้าง ถ้าเกิดผมจัด สี่ คนนี้คนที่จะไม่ได้รับโบนัสคือคนสุดท้าย นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมก็ต้องเลือกไงว่าเราจะเล่นตัวอวย หรือว่าเราจะเล่นตามทีมที่เขาแนะนำนะครับและลองเปลี่ยนดูมันอาจจะไม่ได้ต้องเปลี่ยนคนนี้ก็ได้ครับอาจจะเปลี่ยนคนอื่นแล้วก็จะได้รับ buff ก็ได้ คือมันต้องลองดูจริงๆอ่ะอย่างเช่นผมเอาแท้งออกนะแล้วเอาคนเนี้ยที่เป็นดาบคู่ใส่เข้าไปนะครับแล้วไปเช็คที่ buff ใหม่ก็จะเห็นว่าตอนนี้ activate ครบ สี่ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ทีนี้เรามาเปิดกาชาปองกันบ้างนะครับ กดเมนูนี้นะ ด้านล่างตรงนี้ครับ เมนูที่สี่ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอตู้ rate ก่อนเลยครับ น่าเสียดายตั๋วผมมีไม่พอครับ แต่ว่ามันใช้เพชรแลกได้นะ แต่เกมก็ไม่ได้แจกมาเยอะขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น costume ของน้องเขาครับ เป็นไง โอ้โห โคตรคือลือครับ ส่วนตู้ต่อมานะครับ ตู้นี้เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะได้ใครเป็นพิเศษกดตัวนี้ได้เลยครับ ก็มีสาวๆอยู่เพียบเลยครับผม ก็แนะนำว่าให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ แล้วก็ดูธาตุว่าชอบไหม ถ้าเกิดว่าชอบก็แวะไปดูสายได้นะครับ ว่าแต่ละคนที่มีให้เลือกเนี่ยเขาเป็นสายอะไรดูด้านขวาบนได้เนาะ ส่วนตู้ต่อมาก็จะเป็น costume นะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ กดปุ่มเดิมเลยครับผมก็ไปเลือกกันเองกันแล้วกันนะครับ ส่วนตู้สุดท้ายจะเป็นตู้มือใหม่นะครับ แนะนำให้เปิดตู้นี้ก่อนครับ ก็เราจะเปิดแค่ ห้าสิบ roll เนี่ยเราจะได้แน่ๆนะครับผม และก็ราคามันจะถูกลงด้วย แนะนำว่าเปิดตู้นี้ก่อนเนาะ และก็สามารถเลือกได้ด้วยนะ กดที่เดิมเลยตัวเนี้ย เราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากจะได้ใครเป็นพิเศษ ส่วนที่ผมเลือกมาก็จะเป็น สาม คนนี้นะครับ เพราะว่าเล่นคละสายแล้วก็คละธาตุด้วยนะครับผม โอเคอ่ะเปิดเลยกันละกันนะครับ เปิดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ มาดูไปพร้อมกันเลยครับว่าจะรอดหรือไม่รอด อุ้ย แสงสี โอ้ตกใจหมดนึกว่าแสงสีทอง อันนี้น่าจะสีม่วงเปล่าเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ รอลุ้นกัน แล้วก็เกมนี้นะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ตัวละครนะ เราจะได้เป็นเหมือนการ์ดที่ติดตั้งให้ตัวละครอีกทีอ่ะ เฮ้ย ใช่เลยครับ อันนี้คือเป็นตัวละครระดับสูงที่สุด อุ้ยได้คนที่เราต้องการพอดีครับ อุ้ยดวงดีดวงดี ส่วนที่เหลือก็เป็นการ์ดสนับสนุนหมดเลยนะครับ โชคก็ยังดีเนาะ ได้ตัวละครมาหนึ่งตัว ตอนแรกผมนึกว่าตู้นี้จะหายไปเลยไม่หายนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเปิดได้ต่อนะครับ แล้วก็แล้วแต่เราด้วยอะว่าเราอยากจะได้สามคนเดิมไหมถ้าเกิดว่าอยากจะได้คนใหม่ก็มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยกันละกันครับ ดูทรงรอบนี้ว่าจะได้หรือไม่ได้ มันต้องดูแสงเนาะ ถ้าเกิดเป็นแสงสีม่วงม่วงออร่าฟุ้งฟิง อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้คือสีฟ้าก็ไม่น่าจะได้ตัวละครดีแล้วเนาะ อุ้ย ของดีมาหนึ่งครับผม ผมจะบอกว่านี่ไม่ใช่ตัวละครนะครับ ก็เป็นการ์ดเหมือนกับพวกนี้นี่แหละครับ แต่ว่าระดับความ rare สูงกว่าครับ ก็จะกลายเป็นการ์ดที่ดูสวยๆแบบนี้ งั้นก็เปิดต่อเลยกันแล้วกันนะครับ อ้าว ตั๋วหมดครับ เขาบอกว่าให้เราเอาเพชรไปแลกนะครับ หกร้อยสี่สิบ เพชรได้มาอีกสี่ตั๋ว งั้นก็จัดไปเลยครับ รออะไรอยู่ กด skip เลยก็แล้วกันนะครับ ด้านขวาบนนะครับ หมับเขาให้ ดูซิ เป็นยังไงบ้าง ได้การ์ดซ้ำครับผม โอ้โห เค็มเหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ย ทีนี้ผมก็ไปเล่นอีกหน่อยหนึ่งครับ จนได้เพชรอะไรมาครบเรียบร้อยแล้วครับ เรามาเปิดรอบสุดท้ายกันครับ อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะที่เขาจะลดราคานะครับผม มาดูซิว่าเราจะได้อะไรกับเขาบ้างไหมมา ก็ยังคงเค็มเหมือนเดิมนะครับ ได้ของดีมาแค่ใบเดียวครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นสายที่ผมเล่นด้วยเวรกรรมสุดๆส่วน rate กาชาปองของเกมนี้นะครับผมเขาบอกว่าถ้าเป็น rank สูงที่สุดนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดรวมตัวที่เราเลือกด้วยเนี่ยก็รวมๆแล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ และจะการันตีแน่นอนภายใน เก้าสิบ roll นะครับผม ส่วนจะได้คนไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะเพราะว่ามันเลือกได้สามคนก็ออกมาหนึ่งในสามคนนี้แหละ ส่วนการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ตรงนี้นะครับ
の準備完了しました。
เมนูที่ ห้า ด้านล่าง
隊長の指示。
เข้ามาแล้วก็ให้ดูด้านขวาล่างก่อนได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปตัวบวก อันนี้คือการติดตั้งการ์ดนั่นเองครับ ต้องติดตั้งสายเดียวกันนะ ไปติดตั้งการ์ดสวยๆ แต่คนละสายไม่ work นะครับ งั้นก็เดี๋ยวติดตั้งไปเลยกันแล้วกันนะ เวลาติดตั้งคือปุ่มซ้ายนะครับผม ถ้าเกิดว่ากดอีกทีหนึ่งจะเป็นการถอดนะครับ ส่วนปุ่มขวาจะเป็นการอัปเกรดการ์ดนั่นเองนะครับผมก็ใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะอัปเกรดเยอะๆ กดตัวนี้เลยก็ได้ มันก็จะเลือกของที่มีใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดตกลงเพื่อทำการอัปเกรดได้เลย ทีนี้ดูด้านซ้ายต่อนะครับ มันจะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือการเลื่อนขั้นการ์ดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมกดตัวบวกได้เลยครับ เขาก็จะมีการ์ดซ้ำให้เราเลือกนะครับผม หรือจริงๆกดตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยนี่ก็คือการเอาการ์ดซ้ำที่มีมาอัปเกรดนั่นเองครับ ทีนี้ย้อนกลับมาหน้านี้ครับ ให้ดูปุ่มที่อยู่ด้านล่างสุดเลยครับ อันนี้จะเป็นการอัปเกรดเลเวล ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ครับ กดตัวนี้เขาก็จะยัดของที่ดีที่สุดให้เลย แล้วก็กดตัวนี้เพื่อทำการอัปเกรด ทีนี้พอเราอัปเกรดจนเลเวลตัน ยี่สิบ นะครับ เราจะต้องทำการหาไอเทมเพื่อมาทำการปลด limiter ครับ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่จะเลื่อนขั้นให้เลเวลสูงขึ้นได้ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าของหาจากไหนแตะเข้าไปได้เลยครับ เขามีบอกเลยว่า drop มาจากไหน เช่น dungeon รายวันอะไรแบบนี้ ทีนี้มาดูด้านซ้ายต่อนะครับ จะมีอีกเพียบเลยเนาะ อันที่สองก็คืออุปกรณ์ที่เราติดตั้งกันไปเมื่อกี้นั่นแหละ สามารถใส่ถอดแล้วก็อัปเกรดที่นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็เมนูที่สามเนี่ย อันนี้คือเขาบอกว่าต้องเลื่อนขั้นตัวละครก่อนจำได้ไหมพอเวลยี่สิบแล้วต้องไปหาของเลื่อนขั้นอ่ะ นั่นแหละ เราก็สามารถเอาแต้มมาอัปเกรดได้นะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้โปรแกรมแปลภาษาช่วยนิดนึงครับว่าอัปเกรดอะไรเราจะได้อะไร ส่วนเมนูที่สี่จะเป็นระบบ rune นั่นเองนะครับ ก็พยายามหา rune ที่มีเซตเดียวกันมาติดตั้งด้วยกันละกันเนาะ จะได้รับ status bonus เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อันที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเลื่อนระดับดาวนั่นเองครับ ต้องเปิดกระป๋องซ้ำมาก่อนเนาะถึงจะเลื่อนได้นั่นเองครับ ส่วนอันที่หกจะเป็นรายละเอียดของตัวละครนี้เฉยๆครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูของดีของเกมนี้มันดูตรงไหนใช่ไหมย้อนกลับไปที่อันแรกสุดก่อนนะครับ แล้วก็ดูด้านล่างที่เป็นรูปหัวใจ เข้ามาแล้วก็ให้ดูด้านขวาบนครับเนี่ยแหละของลับมันจะอยู่ในนี้นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องทำให้หัวใจของสาวๆขึ้นก่อน ก็คือต้องมาเลือกไอเทมที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้จำเป็นต้องเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่ามันล่อแหลมนิดนึงนะครับ นั่นแหละ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แตะที่สาวๆได้เลยเพื่อให้นะครับผมก็นั่นแหละให้ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าหัวใจจะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถให้ของขวัญรัวๆได้ด้วยนะครับ มันจะมี cooldown ของมันอยู่ด้านขวาล่างและถ้าเกิดเราทำหัวใจถึง สอง หรือ สี่ ดาวได้นะครับ ชุดที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมีความเซ็กซี่มากขึ้นนะครับ เราสามารถมากดเปลี่ยนดูได้ที่ตรงนี้เลย ส่วนของฟรีของเกมนี้ที่เขาแจกนะครับให้ให้ดูด้านขวานะตรงเนี้ยอันนี้คือระบบ
隊長の指示は待機し。
achievement นั่นเองครับ ถ้าทำเงื่อนไขผ่านก็มารับรางวัลได้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายตกใจด้านขวาบน อันเนี้ยก็จะเป็น quest รายวันนั่นเองนะครับ เลือกทำได้เลยครบ ห้าร้อย แต้มเมื่อไหร่ก็คือจบแล้วไม่ต้องทำอันอื่นก็ได้ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือตรงนี้ก็อารมณ์ประมาณ achievement เหมือนกันนั่นแหละ ก็คือผ่านด่านตามที่กำหนดเก็บเวลถึงอัปเกรดตัวละครถึงอะไรเงี้ยก็มารับรางวัลเพิ่มเติมได้นั่นเองครับส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ครับให้ดูด้านซ้ายบนนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนตัวละครที่ยืนอยู่ด้านหน้าจอนั่นเองครับเผื่อเราไม่ชอบน้องคนนี้อยากจะเปลี่ยนก็เข้ามาที่นี่แล้วก็กดด้านขวาบน
ご命令の遂行のため、マイヤは常にあなたと肩を並べて戦います。
แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราอยากจะโชว์ใครเป็นพิเศษ ซึ่งเราสามารถโชว์ได้สามคนเนาะพอเราเลือกตัวละครเสร็จแล้วดูด้านซ้ายบนต่อนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทำหัวใจของสาวๆถึงมันจะมีการ ใส่ชุดวับวับแวมแวมมากขึ้นใช่ไหมครับนั่นแหละเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็กดด้านขวาล่างได้เลยนะครับเพื่อเป็นการตกลงเนาะโอเคทีนี้ดูด้านขวาบนต่อครับที่เป็นรูปฟันเฟืองก็คือการตั้งค่าอื่นๆของเกมนี้นั่นเองครับเอาที่สำคัญสำคัญก็จะมีเรื่องการตั้งค่ากราฟิกมันจะมีสามแบบครับแบบแรกคืออันแรกถ้าอ่านไม่ออกก็เลือกอันที่สองก็ได้สำหรับคนที่อยากจะให้กราฟิกมันต่ำๆนะครับแล้วก็อันต่อมาจะเป็นกราฟิกสูงนั่นเองครับเขาจะมีการปรับ
どんな問題にも解決策はあるわ。
เอฟ พี เอส ให้เป็นหกสิบอยู่แล้วนะครับแล้วก็อื่นๆก็จะคมชัดมากขึ้นส่วนการเปลี่ยนภาษาก็มีนะครับอยู่ด้านล่างแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยนะส่วนด้านซ้ายเมนูที่สี่อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการ ไอ ดี นั่นเองครับถ้าเป็นอันแรกสุดอันนี้คือการล็อกอินนั่นเองครับใครที่ไม่ได้ล็อกอินมาตั้งแต่แรกมาล็อกอินได้ที่นี่นะครับซึ่งของค่าย Erolabs เนี่ยเขาก็จะต้องใช้อีเมลกับ password ใช่ไหมครับใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครในเว็บไซต์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเขาขอข้อมูลไม่เยอะครับชื่อนามสกุลอีเมลนิดๆหน่อยๆก็เหมือนสมัครสมาชิกทั่วไปนั่นแหละถ้าเกิดว่ามี ไอ ดี แล้วก็มาล็อกอินได้ที่นี่นะส่วนคนที่ต้องการจะเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับและยังไม่ได้ผูก ไอ ดี นะครับก็คือกดตัวนี้ได้เลยครับถ้าเกิดเรากดตัวนี้แล้วกด confirm มันจะออกไปแล้ว ไอ ดี จะหายไปเลยเล่น ไอ ดี ใหม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปผูก ไอ ดี มาแล้วเวลาเรากดตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นการ logout แทนนะครับผมไม่ได้ลบ ไอ ดี หรืออะไรนะ ไอ ดี อันนั้นก็คือผูกไปแล้วก็จะอยู่ไปเลยในนั้นนะครับส่วนคนที่มี item code แล้วก็นี่เลยเมนูที่สองนะครับใครมีก็แวะมาบอกด้วยกันละกันก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันเนาะไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ